อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร อ่าก่อนจะเริ่มวอลนะครับ ก็อันนี้หมีขอเอ่อขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับกิว เอ็ม เอ็ม อาร์ นะครับผมก็ Memory นะครับ ก็ได้ส่งตัวแทนคือแมวผีซ่านะครับอ่าเดี๋ยวมีอ่านให้นะครับ อ่าอยู่เซฟสามนะครับท่าเรือจีกังนะครับ ประโยคแนะนำตัว สวัสดีจ้า รักน้ำรักป่า รักซากุระซากุระไม่ใช่ละ รักแมวผีซ่าด้วยนะ คำขวัญประจำตัวโอ้โหโคตรโหดเลยวะ <laughs> ถ้าใจกากอย่าปากเก่งโอ้โหแต่มีเจ้าบอกบอกว่าน้องเขาว่าตัวจริงอ่ะเป็นผู้หญิงแล้วก็สวยมากนะ อันนี้ย้ำว่าสวยนะ แล้วก็เรื่องมีแฟนนี่อันนี้หมีหมีไม่รู้นะหมีหมีไม่เคยไปละลาบละล้วงใครอะนะ ก็เป็นว่าเอ่อ ตัวละครก็สวยครับ ตัวตัวคนเล่นก็สวยนะ ก็เผื่อสนใจจะมาจีบน้องเอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะ ฝากมาโหวตได้นะครับเฮ้ยอันอันอันนั้นตะกี้หมีพูดเล่นนะ เดี๋ยวน้องเขามีแฟนขึ้นมาแฟนเขา <coughs> เอากระปี่ไล่ทีมมานี่หมีไม่รู้นะเว้ย เอาเป็นว่าฝากประชาสัมพันธ์นะครับไอ้ตะกี้พูดเล่นๆขำๆนะ อย่าอย่าไอ้นี่นะ ก็ยังไงฝากประชาสัมพันธ์นะครับ แมวผีซ่านะครับผมก็ คิว เอ็ม อาร์ นะครับ ก็ฝากรบกวนโหวตด้วยนะครับ พอดีน้องเขาฝากหมีมาให้มาประชาสัมพันธ์ให้หมีก็ยินดีนะ ใครช่วยอะไรหมีก็ช่วยได้หมดนะครับ จะเป็นคิวอื่นหมีก็ช่วยได้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงอะ <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูสงครามวอลกันต่อนะครับโหรอบนี้มันมากนะโหฆ่ากันแบบแหลกลาน แบบพื้นดินนี่แบบหวั่นไหวเลยอะ สวัสดีนะครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ ก็มาอัดวอลนะครับ ก่อนบอลโลกนะครับผมคิดว่าศึกนี้คนคนน่าจะน้อยนะ จริงๆเนี่ยหมีก็รอดูบอลอยู่นะ โอ้โหหมีนี่พร้อมมากเลยจะเชียร์เมสซี่นะ ให้อาเจนแบบเป็นแชมป์โลก อาเจนไม่ได้เป็นแชมป์โลกนานมากแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับเกมนะ ก็เอาเป็นว่าเออวันนี้นะครับก็จะกิลเมมโมรี่ก็จะเจอกับมีโอลี่นะครับ อันอันนี้เคยลงแล้วนะ ก็เอาเป็นว่ามาลงขำๆสนุกสนุกแล้วกันเนาะ โหผู้เล่นเราร้อยสามนะครับส่วน ทางมีโอลี่นี่แปดสิบเจ็ดนะครับก็เยอะอยู่นะคือหมีจะพูดว่าไงเดีย คือสนามหลักมันลงได้สี่สิบคนแต่ว่า คนจากที่เหลือเนี่ยเขาจะมาลงสนามรองกันซึ่งถ้าเกิดมีผู้เล่นเยอะเนี่ยการที่สนามรองไปตีบอสมันจะได้ buff ส่งผลให้กับสนามหลัก สนามรองนี่สำคัญมากนะครับเห็นเห็นแบบว่าเออ หลายหลายคนไม่ต้องไม่ไม่ต้องเสียใจนะบางคนลงสนามรองนี่หมีแนะนำนะว่าลงสนามรองไปเนี่ย สนามหลักจะชนะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่สนามรองด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าทุกคนสำคัญหมดนะครับอย่าไปคิดมากนะ ก็กิวมีโอลี่นี่เคยเจอมารอบนึงแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นเคยเคยชนะอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีใส่คัมภีร์ยังวะเออโอเคโอเคเช็คก่อนเช็คก่อน ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น noob เดี๋ยวเป็น noob ใน war อีกไม่เอานะไม่เอานะ อ่ะก็เดี๋ยวจะเริ่ม war เลยนะครับแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองเพื่อนๆอย่าลืมดูบอลด้วยนะครับผมเพื่อนๆบอกโอ้โหรออยู่แล้วใช่ไหม ลุยครับ เอาเฮ้ยเอาทางมีโอลี่ไม่มาเลยอ่ะอ้าวเฮ้ย what the สงสัยเขาไปเอากลางกับตะวันออกนะโหแสดงว่าเขาอ่านเกมเราขาดดีกว่าเดี๋ยวยึดก่อนนะครับ อ่าเป็นธงแดงแล้วนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตเอาเฮ้ยโดนอะไรทำไมมันไม่วิ่งมาวิ่งดิเฮ้ย เอาไม่วิ่งไม่เป็นไรครับกระโดดบินไปอย่างนี้เลยครับฟบครับโอ้โหมีลมติดหัวด้วยคนเท่เลย ยิงครับปึ้ง โอ้ทางเมลลี่เขาก็ตึงเหมือนกันนะครับอย่าไป เล่นกับเขานะครับเราต้องเอาจริงครับนี่อย่างยิงเข้าไปโอ้โหหมียิงตายไปห้าหกคนเลยว่ะตะกี้ ผ่านไซก้อยไซโป้งเข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขอไปดูธงต่อนะครับเพราะเราเน้นธงนะ ก็อยากฆ่าอยู่แหละแต่มันเน้นธงมากกว่านะครับเกมนี้โอ้โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออโอ้โห ไม่เป็นไรครับ เหมือนว่าเขาจะไม่เหมือนเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ไปนะถ้าอย่างนี้เราก็เอ่อตีคนตรงกลางเลยครับถ้าเกิดไม่มีคนไปเราก็รักษาตรงกลางไว้นะ ยิงครับเออ เป็นไงครับครึ่งหลอดครับตายเถอะแก อ้าวเฮ้ยทำไมหมีตายอ่ะ โอ้ขอบคุณมากครับโอ้น้องแก้มอ้วนโอ้โหพยาบาลคู่ใจเลยนะครับเนี่ยสบายเลยนะโดนอะไรน่าจะโดนเข็มนะอาบยาพิษอะไรสักอย่างเลยแหละ คนมีตั้งเยอะไม่มาป่าคนอื่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับธงดำแล้วนะเราเราอย่าทำเป็นเล่นนะ อย่าทำเป็นเล่นนะแพ้ประมาทนี่ไม่ได้นะครับ ค่าครับเออ เขาวิ่งไปหรือเปล่าหมีไม่เห็นเลยนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามหน้าที่ก่อนนะครับเราไปดูก่อนนะครับว่ามาอ้าวเขามานี่ว่าโอ้โหแย่เลยแย่เลย ยิงครับกลางวงปึ้งตายครับ อ๋อเขามาอีกทางนึงเหรอครับเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลย ปุ๊บปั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 ๊บยี่สิบไทยเก๊กพันตัวขาดครับ อ่าเดี๋ยวเราล้มธงเขาก่อนนะครับ วอลอันนี้ก็จะคงจะไม่ตึงมากนะจะไม่ตึงเหมือนเออเจอวอลเกอร์เมื่อวานครับวอลเกอร์นี่เมื่อวานนี่ตึงมากนะ แต่ว่าคลิปวอลเกอร์เมื่อวานหมีจะลงครับเพียงแต่ว่าคลิปมันเสียไม่รู้เป็นไรหมีงงมากเลยเสียดายมากนะ คือทางเมมโมรี่ทางแพ้ทางวอลเกอร์ไปก็จริงแต่ว่าแพ้แค่ประมาณห้าร้อยแต้มเองนะสูสูสีอยู่ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราเอาธงก่อนนะครับธงสำคัญนะ ตอนนี้ทางเมโอลี่ได้ธงตะวันออกนะครับส่วนของเราจะเอาตะวันตกกับกลางนะครับ เราเน้นธงนะอ่าเราได้ธงแล้วเราไปต่อเลยครับปุ๊บ ไม่รู้สึกว่า monster เลยป่ะ เข้าไงครับหมีเห็นเอ่อคุณซันไปตะกี้ อ่าเราเอาธงก่อนนะน่าจะเปลี่ยน ยังไม่โดนลมนะครับ วันนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับคงเล่นแบบพอขำๆสนุกสนุกอะนะ นี่นะยี่สิบไทเก๊กเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราล้มธงของเอ่อทางเมโอลี่ก่อนนะครับ วันนี้คงไม่น่ามีอะไรนะดูละ โอ้โหอย่างนั้นมันโดนเพ่งยี่สิบเท่าเข้าไปเออโอ้โหสับมันครับปอบปอบปอบนี่ตัวขาดครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาธงก่อนนะครับอ่าตอนนี้ทางตะวันตกอ่าตรงกลางเราได้อยู่นะครับส่วนทางเมโอลี่ได้ทางตะวันออกนะเฮ้ยแต่ทำไมคะแนนมันสูสีวะ ตอนนี้อ่าเล่นมากก็ไม่ดีนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปตี monster ต่อเลยนะครับ อ้าวเฮ้ยโอ้โหเขามารอตรงนี้แล้วเหรอโอ้โหอย่างนี้ต้องเป้งเบคแฮมเออเบคแฮมยิงเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหไม่ตายเขาเยอะเว้ยเฮ้ยเอาล่ะเบคแฮมจังหวะสองเบคแฮมจังหวะสองยิงเข้าไปตายเรียบครับเอาละเจอวิชามาเออหมีโดนจับว่ะ เอาละวิชามาไทเก๊กยี่สิบเท่าออกไปเลยย่อปุ๊บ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 นกกระเรียนยี่สิบเท่าเข้ามาเลยครับตายตายโดนหมีควรตายหมดอะบอกแล้วหมัดไทเก๊กค่าแรงครับ หุยอ๋อไอ้ชุดตูมไปไหนแล้วนี่ไงวิชามาไทเก๊กเลขห้านี่กูชอบเลยล่มอ่ะล่มอ่ะไปไหนมานี่มานี่มายอมมอบตัวยังไม่เออเรายังไม่ล้มธงเขาเลยแต่เขาจะตายแล้วอะเดี๋ยวเอาข้าวก็เอ้าเฮียเขาเฮลเต็มแล้วว่ะ เดี๋ยวเราเอาเอาธงก่อนดีกว่านะ หมีก็เล่นเกินไปไม่ดีนะเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโดนดึงครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยใจเย็นครับพี่ เออใจเย็นครับโอ้โหเดี๋ยวกูก็ฆ่าทิ้งซะเลยดิชักหมั่นไส้ละจะเอาใช่ไหมเออโอ้โหกูแตกแน่อย่างงี้เออเออโอ้โหถอยก่อนครับถอยเออถอยเออยังขับเข้ามาทันอยู่นะ เราจะเอาธงนะครับโอ้โหของกูตรงตายแล้ววันนี้นะเออลาก่อนแล้วขอก่อนตายเออไม่ทันแล้วเออ เราเล่นเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยตอนนี้ทางเมโอลี่ได้ทางตะวันตกและตะวันออกนี่แต้มนำเราแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ อ่าเราฆ่าเขาก่อนค่ะอ่าตอนนี้เราได้ธงตะวันตกเอ่อธงกลางแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเอาตะวันตกต่อเลยนะ อย่าเล่นทีครับอย่าเล่นเดี๋ยวแพ้นะ เออ ทางเมโอลี่เขาโหดอยู่นะเขาตึงตึงในตึงอยู่เดี๋ยวหาล่มกุตปา กิจ วิญญาณสลายนะครับเดี๋ยวดูสิ โอ้ตรงนี้แหละเอ้ยเบคแฮมยิงเข้าไปหนึ่งจังหวะครับกระโดดครับโดนเข้าไปนะ อ่าเดี๋ยวเรารีบเอาธงก่อนนะครับ ยังไม่ได้ธงนะตอนนี้เป็นสีดำอยู่ เรียบร้อยตายซะเถอะ มาเดี๋ยวเราไปเอา monster ต่อเลยครับ อู้วิชาบินโอเคครับพี่แมวผีซ่าโอ้คุณแมวทำหน้าที่ดีมากนะหมีชอบมากเลยมีคนช่วยบอกนิดนึงนะเพราะว่าบางทีหมีโอ้โหตีคนด้วยแล้วก็ต้องพากด้วยมันต้องแบบใช้สมาธิเยอะโอ้โหหมีปุ้งทีเดียวหายหมดเลยนะครับ monster นะ โอ้โหหายหมดเลยว่ะชุดเดียวเลยว่ะ นี่เขามาทำไมครับเนี่ยนี่ไงเพลงกระบี่ยี่สิบเท่าไทยเก๊กกลับไปดูบอลโลกไปนายไม่เกี่ยวนะ โอ้ใครวะเนี่ยโคตรถึงเลยว่ะแต่หมีไม่มีท่ายิงด้วยว่ะเราให้ตายเลยแล้วกันเหมือนไส้เฮ้ยไปอย่างเบคแฮมเออตายตัวขาดโดนเบคแฮมยิงเข้าไป เอ้ยวันนี้เบคแฮมไม่ได้นะเบคแฮมมันตำนานไปแล้ววันนี้ต้องเป็นเมเนซี่นะครับผม โอ้โหบินหน่อยดิเฮ้ย วิ่งครับเออมาแล้วอุ้ยคุณอาคาน่าพีทหลุดเหรอเนี่ย ตัวหลักฮิวเลยนะอ้าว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  เบคแฮมยิงเข้าไปครับโอ้โหไม่ตายเหรอเฮ้ยไอ้พวกนี้อย่าเพิ่งไปไปเอาธงก่อนดีกว่าป่ะ โอ้ข้างหน้ามันอะไรกันเนี่ยชอบเลยอย่างนี้เดี๋ยวนะโอ้ตรงนี้อะไรเยอะอยู่ไปยิงปึ้งตายตาย ตายไปหนึ่งครับตายไปสองตามไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าธงก่อนครับเพราะว่าธงดำแล้วนะถ้าเกิดธงดำเราเข้าดีกว่าครับ เราเน้นธงก่อนอย่าไปมามาเขาคะแนนเขามากกว่าเราแล้วเนี่ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปโอ้โหอย่างนี้ต้องเล่นเอาจริงแล้วว่าไม่ได้ละคะแนนเขามากกว่าเราด้วยนะ ตอนนี้ธงก็อุ้ยทางเมโอลี่เขาเอาตะวันตกไปด้วยอ่ะตะวันออกด้วยนะ แต่วันนี้คนคนในกิวส่วนใหญ่เขาเห็นเขาลาไปดูบอลกันเยอะอยู่นะครับ มันก็น่าจะเราลาลาทั้งสองฝ่ายแหละ โอ้ยเดี๋ยวนะหอกไม่ค่อยอยากยิงอ่ะอยากยิงพวกตัวนิ่มๆ หูรำคาญแล้วหอกเอาจะเอาใช่ไหม โอ้ยเฮ้ยหนีโดนแล้วเดี๋ยวสิ โอ้โหอย่างนี้ครับเรียกเบคแฮมยิงเข้าไปไม่โดนเหรอเนี่ยโอ้โหเฮ้ยตอนนี้ธงดำเดี๋ยวเอาธงก่อนครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่างอื่นอย่าเพิ่ง บูจังหวะนี้แหละเอ้าเฮียเขายิงกระเด็นออกไป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมัดไทยเก๊กกลางวงไปเลยแล้วกันครับเพราะเดี๋ยวเขาต้องมานะมีกดจกเซี่ยวไปแล้วแข็งมาหมัดไทยเก๊กจ้าสร้างปงอย่า เป็นไงล่ะเจอหมัดไทยเก๊กเข้าไปเละครับบอกเลยใครเข้ามาตายหมดอะ นี่ไงเอ้ยเดี๋ยวมีถอยก่อนเออผมก็อยู่กลางวงเลยนะเออ โอ้โหอยู่แบบนี้โรนัลโดฟรีคิกเข้าไปครับโอ้โหไม่ตายเหรองั้นเหรอ เขาได้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหหมีเชื่อเลยว่ะ หมีตายแล้วนั่นน่ะโอ้โหแรงว่ะ อ่าตอนนี้ทางเมลลี่ได้ทางกลางทางตะวันออกนะครับส่วนของเรานี่เราได้แค่ตะวันตกนะเราต้องเอากลางคืนให้ได้นะครับ อะไรกันครับเนี่ย ลองตีไหมหมายถึงตีอะไรครับ อ่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นธงดำเราเอาธงดำเราเอาธงคือถ้าเราได้สองธงอ่ะกลางกับตะวันตกเราก็ชนะแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ เบคแฮมครับยิงเข้าไปปึ้งไม่ตายอย่างนั้นเหรอตายตัวขาดไป มีดูแป๊บนึงนะครับ อ่าอันนี้เลขหนึ่งเข้าไปตะวันออกเดี๋ยวมีต้องตามไปนะครับ เอ๊ะธงตะวันตกก็ยังเสร็จเขาอยู่เหรอวะเนี่ยงงมากเลยอ่ะเป็นอะไรพี่เป็นที่งงมากเลยนะเป็นในงงงงในงงงงในงงมากเลยอ่ะ มาแล้วครับเยอะไหมนั่นอ่ะโอ้โหมีเข้าตัวเดียวก่อนเนี่ยยิงไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครับตัวเดียวก็เลยฆ่าเลยครับฟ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 ับ เป็นกระบี่ยี่สิบไทเก๊กครับตายตัวขาดไป อ่าเลขหนึ่งเขาไปไหนครับนั่นอ่ะโอโอเคใส่กลับกลางนะครับ ตามครับผม เออตอนนี้ธงดำพอดีครับรีบเข้าเลยครับโอ้โหยิงแบ็คแฮมก่อนเลยครับไปเยี่ยงเข้าไปหนึ่งทีโรนัลโดรียิงไปอีกทีครับ โอ้โหจังหวะเนี้ยแหละสวยๆอย่างเงี้ยแหละมีชอบเออตายไหมเออ โอ้โหโดนกระเด็นไปก่อนว่ะติดอีก หนึ่งนาทีมอนนะครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับคุณแมวอุตส่าห์แนะนำ ถ้าหนึ่งนาทีอย่างงี้ต้องรีบไปนะแต่ว่าเดี๋ยวนะ โอ้ยโรนัลโดยิงเออฟรีคิกไซโป้งครับอ่าเดี๋ยวไปเอามอนก่อนเลยนะ เดี๋ยวนะเลขหนึ่งเขาไปไหน โอเคครับเดี๋ยวขี่ม้าเลยครับหน้า ขี่ม้าเร็วโอเค อ้าวแป๊บนึงนะเขาไปไหนนะ อ้าวตอนนี้ธงมันกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้วอ่ะเออเดี๋ยว ไม่เข้าครับผมผมดูเลขอยู่ เดี๋ยวนะเลขหนึ่งเขาไปไหนเนี่ย อ้าวเขาเข้าธงนะ <laughs> หมีก็รอ มันกำเลยเลยไม่ได้ฆ่าเลยอย่างเงี้ย ยิงครับเออโอ้โห นิดนึงนะเดี๋ยวหมีดูก่อน อ๋อเขาน่าจะไปเอาบอสหมีตายอะไรอย่างเงี้ยเออไม่เป็นไรครับเอาเลย เอาเขาไปตะวันออกเหรอโอ้โหอย่างงี้ไปไม่ทันแล้ววะ วิ่งไกลมากเลยอะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองตามไปดูจริงๆวิ่งวิ่งลงล่างไปรอเลยก็ได้นะอ่าตอนนี้ทางเมโอลีได้เออเมโอลีได้หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบนะเราได้พันแปดนะครับโอ้หมีไปบดีมอนก็ตายบดีเชื่อไหม โอ้โหมันอะไรวะนั่นน่ะอะไรกันครับนั่นน่ะขอยิงเบคแฮมเข้าไปทีนึง โอ้โหนี้ อยู่กันอย่างเงี้ยแหละกูชอบเลยโอ้ไม่ยังไม่หมดอีกเหรอมามามาอันติเลยกลางวงแม่งเลยมา อันติกลางวงเลยครับมามาใครจะเอามา มาเลยครับเจอหมัดไทยแก้ของจางซังฟงเข้าไปหน่อยเป็นไง เออโอ้โห เขาวิ่ง เขาวิ่งฉีกหลบกันหมดเลยวะเฮ้ยธงเนี่ยแล้วธง เอาธงครับอย่างอื่นไม่สนขอธงอุ๊บเอามาแล้วครับกระโดดโอ้โหมาปุ๊บกูกระเด็นเลย ยิงครับกลางวงอุ้ยยิงไม่ทันว่ะโดนหยุดก่อนเวรกรรมแล้ว ธงดำไม่ได้แน่เลยว่ะโอ้โหท่าหมดแล้วด้วยซวยแล้วเออเขาได้กะแล้วเนี่ยตายชัวร์ ไม่มีท่าเลยตอนนี้เออแย่แล้วเออเออ อ่าตอนนี้เราเฮ้ยเวนเขาเขาไปเอาบอสกันเดี๋ยวหมีต้องรีบตาม โอ้ไม่ทันแน่เลยว่ะ เร็ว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 อันนี้สำคัญกว่า ขี่ม้าครับขี่ม้าเร็วเร็วเร็วจำจำจำเร็ว อันนี้สำคัญสุดแล้วนะเพราะว่ามันจะเป็นการบ่งบอกว่าใครจะชนะโอ้โหทางไมโอรีกับเราคะแนนเท่ากันขนาดนี้เลยเหรอ โอเคครับอ่าหมีมาทันนะ จริงๆเขาต้องลากบอสอ้าวแต่ว่าถ้าเกิดทางไมโอรีไม่มาอันนี้หมีใส่ใส่หนักเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวรอหยกเซี่ยวแป๊บนึงนะครับยิงเลยครับกระบี่เออลีเข้าไปยิงทีอ่าฝ่ายเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมยิงยิงเข้าไปทีครับตูมตายครับบอกเลยฆ่ามันให้หมดครับ โอ้โหเห็นแล้วหมั่นไส้อยากฆ่าว่ะ แต่ท่าหมดอะ เออไปเถอะครับไป โอ้เดี๋ยวเอาธงก่อนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตายไปก็ได้ ฆ่ากูหน่อยเร็วโอ้ขี้เกียจเดินเพราะว่าถ้าเกิดตายมันจะไปอยู่ตรงกลางมันจะเร็วกว่าไงอ่ะพี่จะฆ่าผมเอาเลยครับพี่ ฆ่าไหมพี่ฆ่าผมไหมถ้าฆ่าก็เอาเลยครับ โอ้ยเออตาฆ่ากูสักที โอ้โหตอนนี้เขายึดธงเราเร็วมากเลยนะหมีแม่งตามไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อ่ามาพอดีเลยครับเพราะเดี๋ยวเขาต้องมาตรงนี้พอดีนะบอกแล้วตายมันจะไวกว่า เรารีบยืนเอ่อรีบธงเลยครับ กระบี่ครับไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงเข้าไปทีนึงเจ็บ สับครับไล่เข้าไปคือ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  อ่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นธงดำแล้วนะครับเดี๋ยวหมีรีรอยิงเลยเดี๋ยวเขาต้องกระโดดเข้ามาแน่นะ หรือคงไม่แล้วแหละ โอ๊ยเจ็บ ยิงครับคือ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  เดี๋ยวไปเอาธงก่อนนะทางตะวันออกเห็นเลขหนึ่งเขาไปต้องรีบไปนะครับ โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บอะไรกันครับเนี่ยพุ่งไปครับแมกนัมฟู โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกดหยกเซี่ยวเลยตรงนี้โดนตีแน่นอนนะ อ่าเดี๋ยวโอ้ยไม่ทันแน่เลยเอออย่างนี้โอ้โหรอยิงเลยครับเบคแฮมพึ่งตูมตายครับ อย่างน้อยเราต้องพยายามเคลียร์เขาครับอย่าให้เขาเข้าธงเยอะครับเพราะเราจะได้ธงอ่าเป็นอย่างนั้นนะครับ โอ้อะไรวะเนี่ยเออเออโอ้โอ้คนมีตั้งเยอะเดี๋ยวก่อน <laughs> คนมีตั้งเยอะ อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมีตายอย่างนี้ดีนะครับเพราะว่าหมีจะได้มากลางเลยครับจะได้ยึดธงอ้าวเฮ้ยทำไมมันเอาเราไปอยู่ตรงนู้นเลยว่าอ๋อเพราะว่าธงเสียใช่ไหมโอเค เกิดไกลเลยอะ น่าจะชนะแล้วนะไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับก็ สองพันแปดร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะไม่น่ามีอะไรพลิกโผล่นะหมีดูแล้วว่า ยิงไปครับเปี้ยง รียิงอีกทีครับโอ้โห เปี้ยงเฮ้ยโอ้โหยิงไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยโอ้เชี่ยไม่ได้ยิงกันทีเดี๋ยวก่อนกูตายแล้ว เออยิงเข้าไป โอ้โดนระเบิดอีกเออโอ้โห แม่งหมัดไทยเก๊กแม่งเลยมามาจะเอาใช่ไหมมา มาเล่นด้วยมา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 เอาดิก็แลกมาดิมาดิครับก็มาดิหมัดไทยเก๊กใครตายกูตายก่อนครับ แม่งหยกเซี่ยวหมดพอดีว่ะไม่เป็นไรครับ เกือบนะอ่ะเรียบร้อยนะ ก็เรียบร้อยนะครับจบกันไปนะครับสำหรับวอนะ หนีค่าไปสิบตัวนะครับ ก็เป็นวอที่สนุกนะครับของเอ่อทางเมมโมรี่กับเอ่อ อ่านว่ามีโอลีนะใช่ไหมมีโอลีนะ ก็นี่ก็เป็นการเจอกันครั้งที่สองแล้วนะครับอ่าวันนี้คุณอัคนามูลอย่างโหดเลยนะวันนี้โหดเอามาหิตที่หนึ่งเลยนะครับดีใจด้วยดีใจด้วย โอ้ย หมีช่วงนี้เป็นไรวะ <laughs> วูบวูบนอนวูบบ่อยมากเลยเดินไปไหนก็ตายชิบหายแล้ว อ่ายังไงก็จบกันไปสำหรับการวอนะครับกับกิวมีมีอ่ามีโอดีนะครับก็อันนี้หมีก็ให้ จี จี เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกคือถ้าหมีไปวออย่างเงี้ยแล้วเป็นกิวที่แบบอ่ามีลงบ้างแต่ว่าไม่ค่อยบ่อยอะไรเงี้ยหมีก็จะเอามาลงนะครับก็คิดว่าให้เพื่อนๆดูวอสนุกสนุกแล้วกันนะครับก่อนบอลโลกนะครับ อ่าแล้วเพื่อนๆเชียร์อาร์เจนหรือว่าฝรั่งเศสครับมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือว่า อยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็บอกหมีได้นะครับยินดีจะทำให้ได้นะครับอ่าขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ